สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจากสูตรเม็ดเดียวแนวทางวันที่ยี่สิบหกเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนกุมภาพันธ์จ้าวันพุธเมื่อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าและก็ตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันพุธวันที่ยี่สิบหกมื้อนี้จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้าวันที่ยี่สิบสี่วันจันทร์จ้าสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจะให้ไปที่เด่นสามวิ่งรูดสำหรับโพสนี่ถือว่าพลาดไปเนาะหกตัวคือเก้าเก้าสี่ห้าสองแปดจ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเราวันที่ยี่สิบสี่พลาดไปมือหนึ่งเนาะจ้าหลังจากที่เข้ามาสี่งวดติดเต็มๆเนาะวันที่ยี่สิบสี่นี่คืองวดที่ห้าพลาดไปตามรุ่นกันต่อจ้าวันที่ยี่สิบหกมาจับกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจ้าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาไอ้จอยลงให้สองสูตรเนาะอ่าสำหรับสูตรเดิมสูตรลักยังบ่ทันได้สรุปผลอ่าสำหรับสูตรเดิมสูตรลักของเฮานี่คือเขาเด่นหาวิรุธหาเนาะจ้ะสำหรับสูตรเดิมสูตรลักของเฮาเนาะมาเด่นหาวิ่งรูดหาส่วนสูตรเม็ดเดียวนี่ให้เด่นวิ่งรูดตัวเดียวถือว่าพลาดไปเอามื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าลาวพัฒนาลงให้สองสูตรถ้ามักถ้าชอบเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจะมีเข่าแล้วก็มีหลุดเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบถ้ามักถ้าชอบคอยตามบ่มักบ่ชอบมันก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักนี่แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดสองตัวสำหรับเม็ดเดียวนี่คือเด่นวิ่งรูดตัวเดียวฟันไปตัวเดียวจับให้เป็นแนวทางแปดคู่จ้าเม็ดเดียวเด่นตัวเดียวถ้าจับได้ถ้าจับเด่นได้ก็ถือว่าปังเนาะถ้าจับเด่นบ่ได้โอกาสพลาดก็ค่อนข้างสิสูงนิดนึงเนาะจะพอให้ตัวเดียวเนาะลงให้สองสูตรเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะจ้ะสำหรับเม็ดเดียววันนี้ลาวพัฒนาให้ไปที่เด่นหกจ้ะเด่นหกวิ่งรูดจะใส่วิ่งใส่รูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบหกนำไปวิ่งไปรูดได้เลยเนาะจะถ้าบ่มักบ่ชอบหกเหลืออีกสูตรเดิมสูตรหลักเนาะเด่นวิ่งรูดสองตัวจ้าสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจับคู่เด่นหกวิ่งรูดหกจับให้เป็นแนวทางแปดคู่มีหกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจะสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮาจ้า เด่นหกวิ่งรูดหกเม็ดเดียวเน้นไปที่หกสอง หกเก้า หกสาม หกศูนย์ สำหรับเม็ดเดียวไอ้จอยเน้นสี่คู่จ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาวันที่ยี่สิบหกสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้คือตามนี่เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้า มื้อนี้คอยมาปังๆละกันเนาะสำหรับแนวทางของเฮาเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปเนาะจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า